สวัสดีทุกคน <laughs> เสือเรื่องก็ได้วันนี้
<laughs> เดี๋ยวจ้า
วันนี้ มาฮอด Oulongxan ตั้งแต่เมื่อวานนะทุกคน แต่ว่าบ่มาฮอดแล้วก็บ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้อันเด้อเนาะอันไปเฮ็ดเวียกกับแม่แล้วมื้อนี้ มาไปเวียงจากมือแม่เฮาไปจากมือหลายมือเติบก่อนเนาะ
ลูกเมื่อกับอันตุกตามือวันที่เท่าใด
13หรือ14วะบ่แน่ใจสองมื้อเลยเนาะแล้วก็มา19ทุกคนมาวานนี้เนาะป้าสลีที่แม่จันปลูกมื้อนั้นใหญ่มื้อแล้วเด้อทุกคนพู้นน่ะ
แม่ก็บ่ฮู้ ใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้วพูนเจ้าก็ได้กินอีกเลยนี่ใหญ่หมดละ
ออกแสง
นี่ อันนี้อากาศอยู่ Oulongxan มื้อเช้านี่กะ
ฝน
ฝนตกเมิดมื้อเช้านี่นะ มื้อนี้อู้กับแม่สิพาทุกคนไปเบิ่งบ่อนที่เฮาจะเฮ็ดเลี้ยงไก่ไข่เนาะทุกคน <laughs> น้ำตอนนี้มันเริ่มเข้าหน้าฝนแล้วน้ำเริ่มมีแล้วอู้แม่ผักบงแม่
ไม่ใช่ผักบงเออ
นี่ แต่อีแม่เคยปลูกเลยเนาะ
อืม
อ๋อ
แม่เคยไปที่ไม่ใช่
นี่ ช่วงนี้ สิได้เฮ็ดอันนี้อีกทุกคนนี่นะ สิได้เกาะออกมานี่อีกเหือนนี่ เกาะแบบเอาบ้องอันไว้รถดิ
แม่น
เพราะว่าเสื้อรถตากแดดนี่พอจ้อยคือสิบ่ยอมนี่
<laughs>
<laughs> แต่เป็นอะไรมีความรู้สึกนะเด้อได้รถมือ
ดีใจ
ดีใจ
ดีใจหลาย
ดีใจหลาย
เพราะว่าอัน ยามเป็นอันได้มาพอได้ขับไปเวียงไปนาไปโรงห้ำโรงหม้อ
อืม
ไปใส่ก็ไปอะนะ
พยายามพี่ยามน้องเนาะ
แม่น เฮาบ่มีรถนี่มันสิยาก สิไปสิมาซิกะ
ดาว ดาวกับย่าเนาะดาวกับภูมิใจได้รถเฮาเนาะเป็นมือซ่องกับย่าเนาะ
เอ อ มึงซ่องกะยาดาวกะบ่เป็นหยังซวยเดียว
นี่ทุกคนอันนี้เป็นบ่อนอันนี้เป็นไก่อันเพี้ยนเฮ็ดคอกไก่ไว้เลี้ยงไก่อัน
ไปลาดอันนี้นะ
เลี้ยงไก่ลาดแต่ว่าเฮาสิบ่เข้าไปมันมีไห้
อืมค่ะ
อัน มันอันเลี้ยงไก่ลาดนี่ทุกคนแต่ว่า
ใกล้นี่ก็ไล่ได้ใกล้เริ่มไล่ได้
เออ แต่ว่าเฮาสิบ่เลี้ยงเฮอมานั้นกันทุกคน
แล้ว
เฮาสิเฮ็ดหัวเลี้ยงต่างหากอันนี้สิมางออกหมดนี่นะ
ที่มางออกที่มางออกแล้วจับอันแปลงใหม่แล้วปิ้นหน้ามาได้นี่
ต้นไม้ต้นนี้ก็สิตัดทิ่มนี่
เออ
เพราะมันห่ม
ตัดที่หมดสองต้นนี่
เออเราสิจ้องต้นมะเงียวนี่ไว้
แม่น
จ้องไอ้ต้นมะเงียวไว้เพราะต้นนี้มันบ่มีประโยชน์ตัวเด้ออัน
ต้นไม่เปื่อยอันนั้นน่ะ
นี้ ไอ้ต้นไม้เปื่อยมันบ่มีประโยชน์หยัง
อืม ที่มันปลูกเท่านี้แหละบ่อนเลี้ยงไก่อันนั้นน่ะปลูกเท่านี้แหละ
แม่น ปลูกใส่
สิมางแล้วสิแปลงอันนี้ดีๆแล้วก็มาปลูกใส่นี้ปิ้นล่างใส่หอนไก่ลาด
แม่นปิ้นล่างใส่ไก่ลาดแล้วก็อันเซตเดินกว้างๆให้ไก่หันได้ออกมา
เฮ็ดเดินมันมาพี่
เออ แล้วมันมีตอนต้นมะเงียวนี่จงไว้ไง
ต้นนี้บักนี่นะ
ตัวนี้บัก
บักเฮ็ดฟืน
เห็ดฟืน
ลาอัน
นี่
มื้อนี้ก็ไปสั่งเครื่อง
มาสร้างเครื่องมาเฮ็ดเฮือน
อันสั่งวงกบกับสั่งอันไม้แต่ว่าไม้หั้นเจ้าของไม้หั้นอยู่ภูมื้อวันจันทร์เพิ่นยังสิมาสิโทรเพิ่นเอามาให้
แม่น
อันไม้หั้นมีแต่ว่าบ่มีรถไปแก้รถเพิ่นหั้นบ่มีผู้ขับ
อืม
แล้วมื้อแลงยังค่อยสิสั่งอันดินบล็อกกับอันเสาต้นหนึงมาเพิ่มเสื้ออันโตเฮือนครัวกับห้องน้ำหั่น
แม่น อืม
แล้วเบ้าไม้หั้นเดี๋ยวนี้กำลังอัน เทอันกำลังโบกเฮือนอันน้องแฟด
อืม
ถ้าอันเก็บเครื่องมาไว้ถ้าเบ้าไม้ทันมื้อเดียวแล้วคือเบ้าไม้มาเฮ็ดให้เลย
แม่น แต่พ่อจ้อยลมกับอู่หันว่าสิ พอมื้อตอนมื้อสิมาหันพ่อจ้อยลมกันกับอู่ว่า
อืม
มาปึ๊บแล้วแม่น ตอนนี้เฮ็ดสวนยางเนี่ยเนาะเฮ็ดสวนยางได้เฮ็ดเรือนครัวได้แล้วก็เฮ็ดคอกไก่นี่แด้ ก็คือมานี่จะเฮ็ดพร้อมกันหมดเลยก็คือ จ้างคนไปเฮ็ดสวนยางให้มันแล้วไวๆปลูกแล้วไวๆหลังจากนั้นแล้วก็ สิมาเฮ็ดนาบ่าวเฮ็ดเรือนหลังจากเฮ็ดเรือนแล้วก็ เฮ็ดเรือนกับเฮ็ดอันคอกไก่เฮ็ดพร้อมกันเลยละสิอันจ้างคนคันว่าบ่ทันก็สิจ้างคนมาเฮ็ดคอกไก่ช่วยเช่นว่ามาขุดลักหัว มาขุดลักหัวเฮ็ดนี่นะ
อืม
บ่ฮู้ว่าสิเอาตะนางอันนี้เซอร์บ่แม่เอาตะนางอันนี้เซอร์ว่ะ
เอานี่ก็ได้
เนาะเอาตะนางนี่ก็ได้เนาะ
อืม เอาตะนางตัวนี้เราก็ม้างม้างแล้วเราก็มาปีนมาทางที่ทางตัวใกล้ลาดหั้น ส่วนหลายมันสิบ่อยากอยู่
อืม
ใกล้ลาดให้มันไปเลาะ
ซื้อเมอก็ได้แม่
อืม
ซื้อเมอมาอีกก็ได้เอามาเซอร์
บ่เราก็สิได้ม้างได้ปูนมื้อใดนี่นะเพราะว่าแต่คันไปพุ่นได้ละคันมาพี่แดนเนี่ยเดี๋ยวก็ได้ม้างมันอยู่นอกเดะนี่อันนี้มันอยู่ใน
อืม แม่น ต้องเฮ็ดให้มันละเอียดเนาะ แม่น ต้องเฮ็ดให้มันละเอียดแล้วก็ นี่แหละสาเหตุนี่แหละที่อู่ไปสิเด้อบ่ได้เนาะหลายคนก็บอกว่าเฮ้ออันอู่ใครเฮ็ดคลิปข้ามไปไทยไปไทยเด้คือมีแผนสิไปอยู่ทุกคนแต่ว่าต้องเวียกแล้วก่อนหั้นนะ
ต้องแล้วแล้วเวียกก่อนจั่งไป
แล้วเวียกก่อนเพราะว่าแม่กับพ่ออยู่อันสองคนก็เวียกบ่ร้อนหั้นน่ะคันสมมุติแม่กับพ่อไปสวนบ่มีผู้ใดแต่งอยู่แต่งกินให้กิน
อยู่เรือนซักเครื่องซักของ
กลับมาเรือนก็ อยู่เรือนซักเครื่องซักของเฮ็ดเวียก ไปซื้อเครื่องซื้อของคันว่าพ่อกับแม่ไปเฮ็ดเวียกแล้วกลับมาก็เมื่อยละสิหั้นนะคันว่าอู้อยู่เรือนก็ยังอู้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไว้ท่ามาแล้วก็กินข้าวแล้วก็ไปเวียกต่อจั่งซี้อู้ก็เลยว่าบ่ฟ้าวบ่ทันฟ้าวไปไทยเทื่อเนาะอู้สิไปอยู่ไทยทุกคนอู้สิไปยิงยาวเป็นเดือนพู้นแหละอู้สิไปเป็นเดือนพู้นแหละแต่ก็มีแพลน
แม่น
หลายๆอย่างไว้อยู่เนาะแต่ว่าถ้าติดตามบ่อยากสปอยล์หลายเนาะทุกคน
<chuckles>
สิไปยังยิงยาวเป็นเดือนพู้นแหละแต่ว่าได้ยินว่าโต้ยก็สิไปแล้วเนาะตอนนั้นอู้ไปเวียงก็โต้ยก็ลมให้ฟังอยู่ว่าโต้ยสิไปก่อนละแต่ว่าอู้อาจจะบ่ได้ไปนำดอกเพราะว่าอู้คาเวียกเนาะส่วนโต้ยหั้นแล้วเวียกของโต้ยแล้วแต่ว่าอู้หั้นยังบ่ทันแล้วเพราะว่าถ้าพ่อมาเฮ็ดเฮือนแล้วเฮ็ดสวนยางแล้วแล้วก็ยังมาเฮ็ดคอกไก่ให้มันแล้วอีกแล้วยังต้องไปเบิ่งขึ้นเมือเวียงอีกเนี่ยสิต้องขึ้นมาเวียงไปเอาไก่มาลงใส่อัน คอกไก่อีกแล้วก็ต้องมาเบิ่งประมาณอาทิตย์นึงว่าเลี้ยงไก่ไข่แนวเด้อให้มันอยู่แนวเด้อแล้วก็แนะนำแม่แนะนำพ่อแล้ววางมือได้แล้วจั่งค่อยสิไปเพราะว่าสิเอาไก่ไข่มาลง50ตัวก่อนเนาะทุกคนมาทดลองเลี้ยง50ตัวแล้วก็เบิ่งว่ามันแต่ละมื้อมันไข่แนวเด้อคันถ้าว่าเลี้ยงไปได้ดีแล้วก็สิขึ้นเมือเวียงไปเอามาใส่อีกเสียนะให้มันเป็น100ตัวเสียนะ120ปลายตัวแล้วเฮาก็สิอาหารเสริมของเฮาก็สิมีพวกต้นกล้วยมีพวกต้นกล้วยมีพวกหมากไม้อันเดออยู่นำเฮือนนำศาลแบบเป็นหมากไม้สุกอันเด้อที่แบบมันตกเหี่ยเสียหายแบบมะม่วงเน่าอันเด้อหั้นนะ
อืม เรา เราจับมาให้มันกินเนาะ
จับให้มันกินแล้วก็ มีอันหญ้าอันเดียวที่เป็นหญ้ากับที่เขาเพิ่มเป็ดกินหั้นนะ
อืมแม่สิได้ไปเอาหญ้าหว่านมาปลูกก่อน
อันนั้นมาตัดให้ไก่กินก็ได้ แล้วอูก็สิเอาแหน่มาเลี้ยงนะทุกคนเป็นแหน่แดงหั้นนะสิเอาแหน่มาเลี้ยงเนี่ยเพื่อลดต้นทุนไก่เนาะแต่ว่าก็บ่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงไก่ไข่ดอกอันนี้ก็สิเป็นครั้งแรกที่จะเลี้ยงเพราะว่า
<chuckles>
เราก็รู้สึกว่า อยากให้เฮือนเราแบบว่ามีไก่ไข่มีอันใดสมมุติเราเฮ็ดได้นี่ขายภายในบ้านนี่ก็ต่อแฮงแล้วแม่เนาะ
แม่น
คันสมมุติว่าเราเฮ็ดได้ใหญ่ๆอีกเราขายภายในเมืองเรานี่ก็ได้หลายเลยหั้นนะก็คือแบบ YouTube ก็เป็นอาชีพหลักแต่ว่า เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงไก่ไข่อู้ก็สิเอามาเป็นอาชีพเสริมเพื่อแบบว่าถ้ามื้อใดมื้อหนึ่งแบบ YouTube เรามันบ่ได้เป็นตามที่ใจหวังขึ้นมาหั้นนะเราก็ยังแบบมีเป็ดมีไก่เรารองรับเราไว้หั้นนะแล้วก็ เฮ็ดเพื่อไว้นำแม่เนาะเพราะว่าเราอยู่เรือนเราก็
แม่น
เฮ็ดร้านเราก็มันก็บ่ได้หนักส่ำเด้อแต่ว่าเราไปเฮ็ดสวนยางหั้นก็เฮ็ดปะไว้เพื่ออนาคตนะ <laughs> มันมีหลายๆอันสำรองไว้
ยามมันรกมันนั่นเราก็เอาคนไปเฮ็ดเฮ็ดแล้วมันก็ปะมันไว้
จ้างคนไปตัดเอาประมาณนี้ <laughs> สัมภาษณ์อีกเทื่อหนึ่งตอนมื้อสิไปซื้อรถหั้นฝันว่าอันเด้อ
โอ๊ยแม่ฝันบ่ซื้อรถมาได้แล้วได
ซื้อรถมาได้แล้วฝันว่าอันเด้อ
ซื้อรถมาแล้วล่ะ แม่ละนอนแม่ละฝันแม่ถามไอ้นี่ว่า
อืม
รถนำหั้นแม่นตัวผู้ตัวแม่แม่สิ
เออ
ไอ้นี่ว่าโอ้ก็ตัวผู้เลยเนาะว่าซี้เออคันตัวผู้แม่นลูกชายเด้อว่าซั้น
เออ เออ
ละนอนค่ำมาละฝัน
อืม
ฝันว่ามีเด็กน้อยแดงๆว่าซั้น
อืม
อันแล้วบ่มีเสื้อมีผ้าเดี๋ยวแม่เราเอาผ้าขาวหั้นไปหอบไปอุ้มเอาแล้วแม่กำยึงแบบว่ายึงว่ารักหั้นนะ
อืม อืม อืม
แล้วก็มืนตาเบิ่งแม่
อืม
คันแม่ฝันว่าอันได้อันเด็กน้อยหั้นน่ะมัน แบบมีโชค
อืม
ก็สิเป็นโชคแบบลูกอันซื้อรถให้พ่อนี่ติ
ประมาณนี้ติเนาะ
<chuckles> เออ
<laughs> อันหลายๆคนก็เว้าว่าราคารถที่อู่ซื้อ 21,200 ปี 2014 หั้นราคาแพง
อืม
แม่นทุกคนยอมรับเลยว่าราคารถมือสองอยู่ลาวนี้แพงเพราะว่าอันนี้หั้นเป็นราคาที่ถูกสุดๆเลยที่ไปซอกมาทั่วนครหลวงเวียงจันทน์นี้แล้วก็เป็นรถที่อันหลายๆคนก็บอกว่าให้อันซอกคนที่ไปเบิ่งรถฮู้รถแด่จังค่อยซื้ออันเดี๋ยวเพิ่นก็เข้าใจ
อืม
FC เพิ่นเป็นห่วงเนาะอันนี้อูก็เข้าใจจุดนี้อยู่แต่ว่าพ่อจ้อยหั้นก็เป็นคนที่ฮู้เรื่องรถดีอยู่แล้วอูก็ให้พ่อเป็นคนเลือกสุดใจนะเพราะว่ารถคันนี้หั้นถึงว่าอูเป็นกับอ้ายเป็นคนดาวก็จริงแต่ว่าสุดท้ายอูกับอ้ายเป็นคนมอบรถนี้ให้พ่อเนาะเป็นรถของพ่อเนาะส่วนอูกับอ้ายบ่ได้มีรถเด้อทุกคนตั้งชื่อให้พ่อเพราะว่าอันพ่อหั้นก็แบบส่งเฮาเรียนเอาแท้เอาว่าละหั้นนะบ่มีอีหยังตอบแทนพ่อเลยหั้นนะก็เลยว่าซื้อรถนี้มามอบให้พ่อเนาะแล้วก็
แม่น แม่น
ราคาหั้น 21,200 แพงแพงอีหลีคันถ้าเทียบใส่ไทยนะคันถ้าอยู่ไทยนี่ราคานี้บ่เกิน 2-3 แสนบาทแต่อันนี้ปาไปเกือบ 700,000 ของได้เฮาซื้อนะ
อืม
แล้วก็ทีนี้ละมันราคาแพงมันราคาแพงส่ำนั้นละ ยังดาวอีก3ปีอีกได้หั้นนะค่าดอกเบี้ยก็ 1.3 พู้นนะทุกคนแล้วก็เวลาถ้าว่าเราไปจ่ายโปะหมดนี่เขาก็สิลดให้เราอยู่ 50% ของดอกเบี้ยทั้งหมดแต่ว่าอันก็คือสิดาวไปเรื่อยๆแหละจนฮอด3ปีคันว่าฮอดประมาณ2ปีคันว่ามีเงินไปโปะหมดก็สิเอาเงินไปโปะให้มันหมดเนาะเพราะว่าเราก็บ่อยากเป็นหนี้หลายสิหั้นนะ
แม่น
แล้วก็ รถหั้นมันเป็นรถวีโก้แซมปี 2014 รถวีโก้แซมปี 2014 แล้วเป็นรถย้ายพ่วงเด้อทุกคน รถนี้หั้นเป็นรถมือสองแท้ๆ บ่แม่นรถมือสามมือสี่ตามที่เฮาไปเบิ่งหั้นน่ะ ตามที่เฮาไปเบิ่งบางบ่อนนี่เขาสิว่ารถมือสอง มือหนึ่ง มือสอง มือสองซี้ แต่ว่าแท้จริงแล้วไปบัดแท้จริงหั้นมันเป็นรถมือสามมือสี่พู้นน่ะ แต่ว่ารถอันนี้หั้นเป็นรถ พ่อจ้อยบอกว่ามันเป็นรถมือสองแท้ๆ เพราะว่าพ่อจ้อยหั้นเคยแบบลิ้นรถมือสองหลายหั้นนะ แล้วสิฮู้ว่ารถแบบใดรถมือสอง มือสาม มือสี่ พ่อจ้อยก็ว่าซี้
กงเตอร์
แบบอันเด้อ เขาแล่นน้อยเดียวหนึ่งใดแล่นน่ะ เพราะว่ามันเป็นรถของอันเจ้าเมืองว่ะ เป็นรถของเจ้าเมืองทางพงสาลี หรือว่าเจ้าแขวงทางพงสาลีนี่แหละ แล้วเขาใช้ขี่ไปการซี้นะ ขี่ไปการมาเฮือน ขี่ไปการมาเฮือน แล้วทีนี้เขาอยากได้รถใหม่ แล้วเขาเอาไปเทิร์นนี่แหละ รถนี่นะ เขา อันตามที่เจ้าของฮ้านเว้าให้ฟังอะนะ เอามาเทิร์น รถมันก็เลยยังสภาพแบบว่าใหม่ ใหม่แด่ แต่ว่า 21,200 นี่บางอยู่ไทยนี่ อันคืออันอ้ายๆ เป็นคนไทยเนาะ ก็สิเว้าว่ามันแพง แต่ว่าอยู่ลาวพวกเฮาเว้าว่า เขาถามพวกเฮาว่า อันถามอู้ว่า อู้ซื้อรถเท่าใด อู้ก็ว่า 21,200 อู้ก็ว่าซี้เนาะ 21,200 เหรียญ เขาก็เว้าว่า ป้า คือถูกแท้ สิเป็นตาขี่อยู่วะ เขาก็เว้าแนวนี้เด้ แบบอยู่ลาวแบบถ้าราคา 21,200 นี่สิว่าถูกแล้วหั้นนะ แต่ว่าอยู่ไทยมันก็ เขาก็สิว่าแพงซี้หั้นนะ มันสิบ่โตนกัน มันสิโตนกันแบบนี้ รถของอู้หั้นก็คือบ่สามารถเอาข้ามไปไทยได้ทุกคน เพราะว่ามันเป็นรถเปลี่ยนพวงมาลัย เปลี่ยนพวงมาลัยมื้อนั้นนะ กะรถหั้นกะ อู้ก็ได้ขี่แบบ ขี่เต็มๆ แม่นมื้อที่ขอยืมรถพ่อไปพาเอื้อยทิพย์ไปเลาะหั้นนะ หาให้โต้ยขับให้อะ กะเทื่อนั้นแหละได้ขี่อันเต็มๆ หั้นนะ เพราะว่าตอนนั้นพ่อเอามาแล้วพ่อก็เอาไปเลย <laughs> จนสองสามมื้อแล้วทุกคนจะค่อยโทรหาลูกนะ แบบได้รถแฮงแล้วดีใจแล้วไปเลย <laughs> พ่อจ้อย
บ่สนใจ
บ่สนใจไผเลย อันเดี๋ยวนี้หั้นละแม่น พ่อจ้อยหั้นละแม่นออกเวียกอย่างเป็นทางการแล้วทุกคน มีตั้งแต่รอท่ามื้อออกเวียกครั้งแรกก็คือท้ายเดือนเนาะ ออกเวียกมาแท้ๆ ละ
วันที่ 1
วันที่ 1 นี้พ่อจ้อยเดินทางกลับบ้านละ ขนเครื่องกลับบ้านแล้วเนาะ ออกมาอยู่บ้านเป็นทางการละ แล้วก็สิบ่กลับไปเฮ็ดเวียกเนื้อละ เพราะว่าหมดเวลาแล้วทุกคน หมดเวลาการเฮ็ดเวียก หมดเวลาแบบสิ้นสุดละหั้นนะ เพราะว่าเฮ็ดเวียกมาหลายหลายแฮงละ แบบบ่มีมื้อพักผ่อน แล้วก็บ่ได้อยู่นำแม่จักเทื่อ แล้วก็แม่ก็อยู่เฮือนผู้เดียว บัดนี้แม่จันก็สิ้นสุดการอยู่ผู้เดียวแล้ว บัดนี้ก็มีคนมาอยู่เป็นคู่แล้ว สมมุติอู้บ่อยู่ก็ยังมีพ่อที่อยู่นำอันเด้อ พ่อก็ตั้งความหวังไว้หลาย ก็คือแบบได้รถมาแล้วเพิ่นก็สิไปยามพี่ยามน้องเพิ่นอยู่ใต้หั้นแหละ เติมน้ำมันอันเดียวแล้วก็สิไป เพิ่นก็ชวนอู้ไปอยู่เนาะทุกคน ชวนอู้ไปยามพี่น้องอยู่ใต้อยู่ อู้ก็สิไปอยู่ แต่ว่าอันทีแรกว่าสิไปอันนำไปบ้านอา ไปอันแถวบ้านน้อยๆ แถวบ้านสุขหั้นแหละ สิไป
บ้านอา อันอาวัน
สิไปอัน เขาเอิ้นอีหยังวะ ไปดำนาช่วย แต่ว่าแผนนี่คือสิบ่ได้ไปอะแหละ เพราะว่า
เวียกยังหลาย
เวียกยังหลาย แล้วก็มีหลายคนนัดโพด แล้วก็เวียกยูทูบของอู้ก็มีคนนัดหลายอยู่เนาะ <laughs> ก็เลยสิได้ไปตามนัดก่อนเพราะว่าโอกาสก่อนสิได้มาพบกันก็บ่แม่นเรื่องง่ายๆนะทุกคนก็เลยสิไปตามนัดก่อนแล้วก็อู้ก็ยังสิได้ไปแล่นเอกสารหลายๆอย่างอยู่ทุกคนตอนนี้ก็คือเมื่อเวียงสุดแล้วนี่ทีแรกว่าจะไปแล่นเอกสารไปลมเรื่องเอกสารก็ยังบ่ทันได้ลมซ้ำเรื่องเอกสารก็ฟ้าวแต่เอ้ยพอดีไอ้ทิพย์มาทีแรกมื้อนั้นเฮากับตัวเฮาสิไปแล่นเอกสารโอ้ตัวสิแล่นเอกสารไปไทยแต่เฮาสิแล่นเอกสารอันการเที่ยวภายในประเทศแต่ว่าอัน
อืม อืม อืม
พอดีไอ้ทิพย์มาแล้วบ่ได้ไปเฮ็ดเลยแล้วก็เลยเดี๋ยวนี้ฮั่นคิดว่าสิไปเฮ็ดอยู่ไสสมบูรณ์ลองเบิ่งสิติดต่อเขาเบิ่งว่าสิมีวิธีการเฮ็ดแบบเดอบ่สิหั้นนะนี่เนาะ
<chuckles> อืม
ก็ประมาณนี้ทุกคนแม่จันก็ดีใจแฮงได้รถเนาะ
ดีใจ
ดีใจได้รถแล้วดีใจอันเด้อ
ดีดีเรื่องได้รถนั่นก็ดีใจอยู่แต่ว่าดีใจที่ว่าลูกสาวลูกชายหั้นซื้อรถหั้นซื่อ
เออดีใจได้รถนั้นซื่อๆ
ๆดีใจลูกสาวลูกชายซื้อรถให้พ่อ
<laughs> อืม <laughs>
ภูมิใจในลูกพี่
ภูมิใจในลูกพี่ที่แบบว่าอัน
อืม
ที่แบบว่าส่งเงินเรียนหมดหลายเนาะ
เมื่อหลายแล้วก็ยังมีความรับผิดชอบยังมีความเอ็นดูพ่อแม่
อืมอีแม่ส่งเฮากับไอ้นี่หมดหลายบ่
หลายแท้
ฮอดบ่ตื้อหนึ่ง
<laughs> คนไปตลอด <laughs> แม่น
มันบ่ฮู้ว่าฮอดบ่ฮอดนะเพราะว่า แต่ว่าขอเงินแม่ทุกเทื่อนี่เอาทุกเทื่อนี่เอา
เอาละ
เทื่อถ้าตีเป็นเงินไทยก็เอาเทื่อละหมื่น20,000พู้นใด
อืม
ทุกเดือนหั้นน่ะแม่ต้องจ่ายเงินให้เดือนละหมื่น20,000บางเดือนก็30,000พู้นใดก็บ่ฮู้ว่า
พันยังค่านั้นค่านี้
ก็บ่ฮู้ว่าพ่อกับแม่ไปเอาเงินมาแต่ทางเด้อดอกฮู้แต่ว่า อันแม่บ่ได้เป็นหนี้ส่งเรียนติ
บ่แม่บ่ได้เป็นหนี้
บ่มีหนี้ติ
เออหาด้วยเหือด้วยแรงทอนทุกกีบทุกอัดส่งลูก
แต่ว่าอันส่วนหลายหั้นอันแบบเฮามีหมู่ที่แบบเขาก็มีแม่ส่งเรียนคือกันเนาะ
อืม
แต่ว่าแม่บางคนเพิ่นบ่มีแต่ว่าเพิ่นไปยืมหนี้ยืมสินมาให้ลูกเพิ่นเรียนหั้นนะแต่ว่าแม่นี่บ่อู้ก็บ่เคยถามจักเทื่อว่าแม่นี่ไปยืมเงินมาให้
แม่บ่ได้ยืมเงินผู้ใดแม่หาด้วยตนเองกับพ่อ
อืม กรีดยางเนาะ
หาทุก อันอย่างหั้นหาได้ขีดแต่ว่า
อืม
ขายเครื่องขายของตะกี้ขายงัวเลี้ยงงัวเลี้ยงอะไรเด้อืม
เออเนาะขายงัวเนี่ยเนาะ ขายงัวส่งควายเรียน <laughs> แล้วก็อัน
<laughs>
แล้วก็อันเด้อว่า แล้วก็อันนี้พ่อไปเฮ็ดเวียงเนาะ
พ่อไปเฮ็ดเวียก
แล้วค่อยได้เงินส่งเรียนเนาะ
แม่นพ่อหั้นสิไปเฮ็ดเวียกตลอด
เอา แล้วอีแม่รู้สึกแนวเด้ออันเวลาอีเฮากับอีแม่ไปตลาดล่ะ เพิ่นก็ถามว่าอันเฮาบ่ไปเฮ็ดเวียกว่าคืออันนั้นซี้แบบเรียนจบมาแล้วคือบ่ไปเฮ็ดเวียกจั่งซี้นะ
ก็บ่ได้รู้สึกอันใดคิดว่า
อือฮึ
แม่นอยู่ว่าเพิ่นถามว่าอั่นเรียนจบมาแล้วบ่ไปเฮ็ดเวียกแต่ว่าอั่นเฮ็ดอันใดได้เงินแล้วก็เฮ็ดอันนั้น
อืม เนาะ
แม่เข้าใจแบบจั่งซี้
เนาะทุกอาชีพก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเป็นของตัวเองหั้นแหละเนาะเฮ็ด
แม่น เออเรียนมามันก็บ่ได้เสียหายมันก็อยู่ในสมองเราหั้นแหละ
แม่น แม่นแต่ว่าถ้ามีโอกาสเรียนต้องเรียนเนาะ <laughs> ก็ประมาณนี้
แม่น ต้องได้เรียนแหละ
ต้องได้เรียนนี่เนาะทุกคนเนาะนี่อันแม่จันนี่จบม.2นะ
จบม.2
<laughs> บ่จบติม.2
จบก่อ
จบว่ะสิขึ้น
แล้วบ่แล้วมันจบออกแล้วอั่นเซ็งอันเด้อแล้วแล้วสิเข้าใหม่แล้วบ่เข้าหั้นนะ
สิ เออ
สิขึ้นมันม.3แล้วบ่ได้เข้า
แม่ตู้เบอร์เรียนแม่นบ่
มีตู้บ่ให้เรียนบ่มีผู้เอาน้องบ่มีผู้ไปนา
<laughs> ทุกคนประมาณนี้เลยเนาะแม่จันก็ดีใจเนาะแล้วก็
ดีใจ
จักหน่อยพวกเราก็สิเฮ็ดคอกเป็ดคอกไก่แล้วแล้วก็จักหน่อยเดี๋ยวถ้าพ่อมาพู้นแหละจังค่อยสิได้เริ่มเฮ็ดแต่ว่าตอนนี้หั้นมื้ออื่นก็สิไปสวนกับแม่สิไปปักหลักยางสิเกี่ยมปลูกยางเนาะทุกคนเวียกหลายแต่ว่ามีแต่เวียกแต่บ่ได้เงิน <laughs> กับคลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อูกับแม่คลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย